นะคะ แต่ใครยังไม่เห็นเดี๋ยวให้แคปนะคะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวให้แคปคนละ1แชร์วนไปรัวๆค่ะ คนละ1แชร์รัวๆค่ะ คนละ1แชร์ ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันเลยนะคะ รัวหัวใจมาค่ะ ทุกคนจ๋า รัวหัวใจมารัวๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ให้แคปรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กันยานะคะ ปล่อยไปแล้วนะคะ ในกลุ่มก็ได้แล้วนะคะ ตั้งแต่บ่ายนะคะ แต่หน้าเพจตรงนี้ใครยังไม่ได้เดี๋ยวแม่นรินให้แคปเลย คนละ1แชร์รัวๆใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันมาเลยนะคะ ทุกคนจ๋าสวัสดี 800 คนค่ะ ไปยาวๆค่ะ ทุกคนไปยาวๆนะคะ ไปยาวๆนะคะ ทุกคนจ๋า มาจ้ามาจ้ามาจ้าอุ้ยไม่ทันกันเยอะเลยดีนะเนี่ยมาไลฟ์สดซ้ำให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่ทันกันเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวแม่นรินให้แคปเลยนะคะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวแม่นรินให้แคปเลยนะคะ พี่รุ่งก็ไม่ทันพี่ภาพเก่าก็ไม่ทันพี่วาสนาไม่ทันพี่น้องไม้ไม่ทันโอ้โหเยอะเลย เดี๋ยวให้แคปทุกคนฟังแม่นรินนะคะ เม็ดเดียวแม่นรินปล่อยไปแล้วนะคะ ปักหมุดไว้ที่หน้าเพจดูได้เลยนะจ๊ะทุกคนขาดูได้เลย ไม่ทันไม่ทันเตรียมตัวแคป 1,100 คนมา แชร์วนไปค่ะทุกคนขาแชร์วนไปเพื่อนจะได้เห็นด้วยนะคะ มาจ้ามาจ้าทุกคนมาค่ะมาค่ะ เร็ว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 ห้องเงียบมาก ไม่ทันค่ะอุ้ยคือพอทันหลายคนแถรอเลยค่ะ เดี๋ยวแม่นรินให้แคปแชร์วนไปสวัสดีพี่จินตนาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแชร์ก่อนนะคะ ทุกคนขอคนละ1แชร์รัวๆคนละ1แชร์รัวๆก่อนนะคะ แสดงว่าไม่เห็นไลฟ์สดแม่นรินไลฟ์หลายรอบอยู่นะทุกคนจ๋า ไลฟ์หลายรอบอยู่นะคะ แต่ เพจปิดกั้นมั้งเนี่ยไม่เห็นขอเพิ่มคนละแชร์ค่ะ ขอเพิ่มคนละแชร์เลยทุกคนจ๋า เราจะปังเราจะปังงวดนี้นะคะ เราจะปังเราจะเฮนะคะ เราจะเฮกันยกแก๊งเราจะเฮกันยกกลุ่มเราจะเฮกันยกเพจเลยนะคะ คนละ1แชร์รัวๆนะคะ ใครไม่ทัน1แชร์เดียวเดี๋ยวให้แคปไม่ต้องเข้ากลุ่มอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเดี๋ยวให้แคปหน้าไลฟ์สดเลยเดี๋ยวให้แคปหน้าไลฟ์สดตรงนี้เลยกับเพจแม่นรินเนตกาแฟ888สวัสดี 1,500 คนค่ะจะถึง 2,000 คนไหมคะทุกคนจ๋ารีบเลยนะคะรีบเลย ใครไม่ทันได้เลขเอาไปนอนฝันเอาไปเก่งต่ออีกทีนึงชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแม่นรินปล่อยตั้งแต่เที่ยงแล้วนะแต่ยังไม่มีใครเห็นนะจ๊ะทุกคนขาทำไมยังไม่มีใครเห็นแต่ในกลุ่มได้แล้วล่ะทุกคนขาไม่ทันเดี๋ยวให้แคปตรงนี้เลยค่ะรอเพื่อนสักครู่ 1,500 คนแล้ว ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามกดติดดาวเพจแม่นรินเนตกาแฟ 888 ไว้นะคะ ตรงนี้นะจ๊ะทุกคนค่ะ ตรงนี้มีแนวทางฟรีให้ไม่เสียค่าใช้จ่าย และไม่เสียค่าเข้ากลุ่มใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่เสียค่าเข้ากลุ่ม 1,600 คนแล้วค่ะโหแสดงว่าคนไม่ทันหนักมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องรอ จบครบตรงนี้เดี๋ยวแม่นรินให้แคปค่ะ จบตรงนี้เดี๋ยวแม่นรินให้แคป คนละแชร์ล้วนค่ะ ทุกคนจ๋าคนละ1แชร์ 1,700 คนค่ะ 1,700 คนแล้วจ้ะทุกคนค่ะ พี่ดิวไม่ทันนะคะอู้ FC แฟนคลับไม่ทันหลายคนเลยนะคะ คนละ1แชร์ด่วนๆ เดี๋ยวเตรียมแคปค่ะ เดี๋ยวเตรียมแคปค่ะ ตอนนี้ขออีกคนละแชร์ ตอนนี้ขออีกคนละแชร์ค่ะ ตอนนี้ขอเพิ่มอีกคนละ1แชร์ค่ะ ทุกคนจ๋า คนละ1แชร์ด่วนๆเลย คนละ1แชร์ด่วนๆค่ะ คนละ1แชร์ด่วนๆเลย คนละ1แชร์ด่วนๆเลยนะจ๊ะ คนละ1แชร์มาเลย 1,800 คนสวัสดีค่ะ จะถึง 2,000 ไหม เดี๋ยวรอให้ถึง 2,000 แม่นรินสวยมากขอบคุณค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ เราต้องปังค่ะ ทุกคนจ๋า เราต้องปังนะคะ ตั้งใจมากๆ แต่หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ แนวทางแม่นรินนี้คือที่สุดปลดหนี้พอแม่นรินเดี๋ยวอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ป้อน ขอบคุณมากๆเลยนะคะกำลังใจดีมากๆเลยนะคะ ถ้าวันไหนหลุดกลับขออภัยด้วยนะคะ 1,900 คนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มีน้องอ้วนไหมคะ น้องอ้วนเก็บไว้เฉพาะราวพัฒนาค่ะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวรัฐบาลไทยเดี๋ยวใช้สูตรคำนวณของแม่นรินสงสารน้องค่ะ เดี๋ยวใช้งานน้องเยอะให้น้องอยู่ประจำประเทศลาวเลย ประเทศเพื่อนบ้านให้อยู่ลาวอย่างเดียว 2,100 คนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะไม่ทันกันเยอะเตรียมแคปเลยนะคะ ทุกคนจ๋า คนละ1แชร์ด่วนๆ ตอนนี้แชร์ยังไม่ขึ้นนะคะ 2,100 คนกับเพจแม่นรินเนทกาแฟ 888 สวัสดี FC ทั้งน้องเนทและแม่นรินด้วยนะคะ
FC อ้วนด้วย
รับรองว่าปัง รับรองว่าจุกแล้วก็สวัสดี FC น้องอ้วนด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าสวัสดีนะคะ หลายคนเจอมิจฉาชีพปลอมตัวเป็นแม่นรินนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ขอเงินเก็บค่าเข้ากลุ่ม300หรือว่าเขาได้เขาแคปมาให้เบิงอย่าไปเสียเด้อเพราะว่าแนวทางแมนดารินฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะทุกคนจ๋า
ไม่มีเสียค่าเข้ากลุ่ม
ฟรีไม่เคยเก็บค่าเข้ากลุ่มฟรีตลอดชีพหมดทุกอย่างนะคะหวยเข้าก็ไม่มีการเก็บเงินทำบุญ หรือว่าเก็บเงินเพื่อที่จะเป็นค่าครูไม่มีแชร์5แชร์แล้วพี่สบายขอบคุณค่ะ พี่สบายรู้ตัวไหมว่าพี่สบายจะแตก3ตัวตรงนะนี่ จะแตก3ตัวตรงนะนี่ทุกคนจ๋ามาค่ะกับรัฐบาลไทยนะคะ มาค่ะ มีดาวจ้าทุกคนค่ะมีดาวค่ะ รัฐบาลไทยนะคะทุกคนเตรียมตัวเลยเดี๋ยวขอดูแชร์อีกก่อนตอนนี้200แชร์ขอเพิ่มอีกคนละ1แชร์นลินลงไลฟ์แล้วค่อยลบแชร์ก็ได้นะคะนลินลงจากไลฟ์สดแล้วค่อยลบแชร์ก็ได้นะคะทุกคนจ๋า
แค่ 2,000 กว่าคน
2,300 กว่าคนค่ะ
แค่200แชร์
ขอเพิ่มคนละแชร์ค่ะ 2,400 แล้วค่ะอะ ขอสัก
ทางนี้ แชร์500แชร์ถึงจะให้แคป
อาจารย์น้ำโหดมาอาจารย์น้ำจะให้500แชร์ทุกคนต้องช่วยเพื่อนแล้วล่ะต้องช่วยเพื่อนแล้วล่ะทุกคนจ๋าต้องช่วยเพื่อนแล้วล่ะค่ะ
แตกมาหลายงวดแล้วอ่ะขอแค่นี้เดียวเอง
แต กมาหลายงวดแล้วราวพัฒนาก็แตกติดติดกัน6งวดติดแล้วขออีกแค่คนละแชร์กับแนวทางฟรีให้แม่นรินค่ะ 2,500 คนตอนนี้ใกล้แล้วใกล้จะถึง500แชร์แล้วนะคะใกล้จะถึง500แชร์แล้วนะคะทุกคนจ๋าใกล้จะถึง500แชร์แล้วมาเร็วๆมารวมๆมากันค่ะ 2,600 คนแล้วค่ะ แชร์แล้วค่ะขอปังๆรัฐบาลไทยได้ค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนอีกนิดนะกินข้าวแลงกันไปทุกคนจ๋ารัฐบาลไทยวันที่16จะเป็นวันดีของพวกเรานะคะ อีกแค่200แชร์ถึง500แชร์กลัวหวยอั้นค่ะไม่อั้นไม่อั้น แคปปุ๊บจัดเลยเจ้า แต่ว่าแม่นรินปล่อยตั้งแต่เช้าแล้วนะก็เลยนั่งคิดในใจว่าโอ้แล้วคนอื่นจะทันไหมกลัวแบบติดงานกันแล้วไม่ได้ดูไลฟ์สดแม่นรินนะคะก็เลยอ่ะมารอบค่ำอีกรอบนึงมารอบค่ำอีกรอบนึงเสียงอาจารย์น้ำค่ะทุกคนค่ะ เสียงอาจารย์น้ำกำลังกินข้าวค่ะ แชร์แล้วค่ะไม่ใช่เสียงน้องอ้วนนะคะเสียงอาจารย์น้ำจ้าแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะน่ารักมากๆใครแชร์ขอให้เป็นเศรษฐี 2,700 คน 2,800 คนแล้วค่ะจะถึง 3,000 คนไหมจะถึง 3,000 คนไหมเตรียมตัวจ้าทุกคนจ๋า แม่นรินจะมี3หางไว้ให้ด้วย เอ้ยไม่ใช่3หางสิ3ตัวไว้ให้ด้วย3ตัวอันไหนที่แม่นรินไม่ได้เขียนว่า ตัดเล่นนั่นคือให้เล่น3ตัวนะแต่อันไหนที่เขียนว่าตัดเล่นน่ะถ้าตัดเล่นได้ตัดเล่นเลยเด้อมันสิมีอยู่อันนึงที่ตัดเล่นเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็มี3ตัวที่แบบว่าผู้ใดสิไปเสี่ยงเต่งเสี่ยงโตเสี่ยงหยังกะแล้วแต่เด้อถ้าเบิ่งเด้อ 2,900 อะ มา โอ้โหมาแล้ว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  วันนี้ได้น้อย81ด้วยค่ะแม่เฮงเฮงปังปังค่ะพี่แพมมาเตรียมแคปนะคะจะถึง 3,000 ไหมอะฮึบฮึบฮึบแชร์แล้วค่ะน่ารักมากๆ 3,000 แล้วค่ะ 3,000 แล้วเดี๋ยว เก็บไว้ก่อนเก็บรูปไว้ก่อน 3,000 คนเตรียมแคปนะคะแคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเด้อ
แคปเสร็จพิมพ์ตัวเลขได้ กี่ตัว ไม่เดียว
เต็มใบค่ะรัฐบาลไทยเต็มใบแม่นรินสีเหลืองคือสีที่เน้นนะจ๊ะทุกคนค่ะสีเหลืองคือสีที่แม่นรินเน้นๆนะคะ สีเหลืองคือเน้นนะคะทุกคนจ๋า
ปิดแฟลช
หลายคนถามว่าเน้นตรงไหนนะคะเน้นสีเหลืองนะคะสีเหลืองเป็นตัวที่แม่นรินเน้นนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ทุกคนจ๋าถามว่า3ตัวมั่นใจไหมมั่นใจค่ะ640มั่นใจมั่นใจมากๆมั่นใจมั่นใจค่ะแต่อันเนี้ยถ้าตัดเล่นได้ตัดเล่นเลย อันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยเพราะว่าอันนี้ตัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยตัดไว้ให้แล้วนี่ตัดไว้ให้หมดแล้ว 3,200 คนแคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆนะคะฝากไปเด้อ ก่อนเพิ่นสิอันเด้บ่ค่อยอยากให้แคปหน้าจอบันไดยานเลขอันพี่จ๋าเพื่อนจ๋าทุกคนค่ะวันนี้ให้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยหวังว่าพรุ่งนี้นะคะ หวังว่าพรุ่งนี้เราจะได้เฮกันยกกลุ่มนะคะทุกคนจ๋าวันนี้นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้ตื่นมารับทรัพย์กันทุกคนนะคะสวัสดี